เยาวชนในจังหวัดสระแก้วถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่จะขับเคลื่อนเป้าหมายการสวดธรรมจักรให้มุ่งสู่ความสำเร็จได้อย่างอัศจรรย์ ดังเช่นที่โรงเรียนอรัญญประเทศ โดยมีคุณครูคอยให้การสนับสนุนและประคับประคองให้นักเรียนทุกคนได้พบกับความสุขความสงบภายในจิตใจ เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เรียกได้ว่าบทธรรมจักรจึงเป็นเสมือนครูคนที่สองที่ช่วยขัดเกลาจิตใจของเด็กๆในทุกครั้งที่ได้สวดมนต์ เด็กๆต่างก็ตั้งใจสวดมนต์กันเป็นพิเศษเพื่อน้อมบูชาธรรมด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา
เรียนอรัญประเทศ สวดธรรมจักรมาเป็นเวลา สามสี่ ปีแล้วค่ะตั้งแต่เริ่มโครงการแล้วก็ตอนแรกเนี่ย ครูเนี่ยจะเป็นครู หัวหน้าระดับม สี่ แล้วก็ ตอนนั้นม สี่ เด็กก็ ก็ดื้อนะคะก็เลยก็เอาธรรมจักรเนี่ยเข้ามาให้เด็กหัดสวด ตอนแรกๆแกก็บอกว่าโอ้ยอาจารย์ยาก นะแต่พอสวดไปบ่อยๆสวดไปบ่อยๆเข้าจากที่แกดื้อๆแกก็ สงบแล้วก็เรียบร้อยขึ้น เป็นครูหัวหน้าระดับอยู่ม สี่ อยู่สองปี ก็ม สอง ครูหัวหน้าระดับม สอง ก็ ขาด แล้วก็เด็กม สอง นี่ก็ ดื้อมากไม่มีใครเอาอยู่ ก็เลยให้ครูสามารถเนี่ยลงมาคุมม สอง นะคะพอลงมาคุมม สอง ก็เอาบทสวดธรรมจักรเนี่ยเอามาให้เด็กสวด เด็กจากดื้อดื้อดื้อก็เลย ลดลด ความดื้อลงนะคะก็คือซอฟลงแล้วก็ หันกลับมาสวดสวดมนต์ ก็รู้สึกว่าพูดง่ายขึ้น
หนูรู้สึกมีความสุขมากๆเลย หนูมีความสุขเวลาหนูสวด หนูสวดเสร็จหนูมีสมาธิในการเรียนการทำงานมากๆเลยค่ะ หนูอยากให้เพื่อนๆทุกคนมาสวด เพื่อที่จะมีจิตใจสงบและผลการเรียนดีขึ้นค่ะ หนูสวดธรรมจักรทุกวันหนูสามารถได้เกรด สามจุดเจ็ด ได้ เพราะว่าหนูมีสมาธิจากการสวด ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้สวดธรรมจักรนะคะ ได้ดูคลิปนี้หนูอยากจะชวนให้เพื่อนๆทุกคนมาสวดธรรมจักรนะคะ เพื่อความสุขกายสบายใจของครอบครัวและตัวเราเองค่ะ
ตั้งแต่สวดมนต์มาก็ทำให้ผมจิตใจร่าเริง แล้วก็ทำให้ผม เอ่อรู้สึกดี มีจิตใจแบบว่าสบายใจโล่งอก คิดงานเครียดๆก็หายไป เพราะการสวดธรรมจักรครับชวนทุกคนให้สวดธรรมจักรนะครับ เพราะนี่คือบทสวดแรกที่พระพุทธเจ้าเคยสอนให้พวกเรามาครับ ให้ขอให้เราให้ทุกคนมาสวดกันด้วยกันนะครับ